สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับติวเตอร์เนกนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้านะครับพศ2535ครับก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับทางด้านสารณสุขเบื้องต้นนะครับที่อยู่ในขอบเขตของการสอบในตำแหน่งนักวิชาการสารสุขขององค์กร ปกครองส่งท้องถิ่นนะครับก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับซึ่งโรคพิษสุนัขบ้านะครับก็เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับที่เราเรียกว่าไวรัสเรบีนะครับก็พบในพบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวโคกระบือนะครับหนูกระรอกกระต่ายลิงข้างข่าวนะครับ ในไทยนะครับก็พบในสัตว์จำพวกสุน,นัขแมวแล้วก็พบบ้างในโคกระบือนะครับซึ่งเชื้อก็จะเข้าทางบาดแผลนะครับที่ถูกสัตว์ดังกล่าวกัดขวนนะครับหรือเลียนะครับปัจจุบันก็ยังไม่มียารักษานะครับแต่ก็สามารถที่จะป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะครับโดยที่เรานั้นนำสัตว์เลี้ยงนะครับไป ฉีดวัคซีนนะครับเมื่ออายุ2เดือนครับแล้วก็ฉีดซ้ําทุกปีนะครับมาดูสถานการณ์ของโรคพิษสุนัขบ้าในปัจจุบันนะครับในปีงบประมาณ2 5 6 6นกะครับก็พบว่าประเทศไทยนะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับด้วยโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน4รายนะครับก็จะมีที่จังหวัดชมบุรี1รายนะครับระยอง1รายแล้วก็สุรินร์2รายนะครับซึ่งสาเหตุของการ เสียชีวิตก็มาจากการถูกสัตว์นะครับสัตว์กัดขวัญน,นะครับเลียนะครับกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ได้กำหนดหลักนะครับสามปอนะครับเพื่อกำจัดโรคพิษสุนัขบ้านะครับสามปอนี้มีอะไรบ้างก็คือปอแรกก็คือป้องกันสัตว์ที่เป็นโรคนะครับสองก็คือป้องกันการถูกกัดสามก็คือป้องกันหลังถูกกัดนะครับ มาดูปอแรกครับป้องกันสัตว์เป็นโรคนะครับก็คือการป้องกันก็คือนําสัตว์เลี้ยงนะครับไปฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับเมื่อสัตว์นั้นนะครับมีอายุตั้งแต่2เดือนนะครับแล้วก็ฉีดซ้ําตามกําหนดทุกปีนะครับแล้วก็ทําการควบคุมนะครับจํานวนประชากรสัตว์โดยการพาสัตว์นั้นไปทําหมันนะครับถาวรนะครับ แล้วก็หากสัตว์นั้นตายผิดปกติก็ให้ส่งซากสัตว์นะครับไปตรวจหาเชื้อนะครับโดยในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็สามารถส่งได้ที่สถานสาวพานะครับสภา,ากาชาติไทยนะครับในส่วนของต่างจังหวัดก็ส่งไปที่สำนักง,งานประสัตว์จังหวัดและอำเภอนะครับมาดูปอที่2ครับก็คือป้องกันการถูกกัดนะครับในส่วนของ เจ้าของสุนัขก,ก็ไม่ควรที่จะปล่อยสัตว์หรือแมวออกนอกบ้านตามลําพังนะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเขาก็ได้กําหนดในเรื่องของคาถา5ย่อนะครับเพื่อควบคุมป,ป้องกันไม่ให้ถูกสุนัขก,กัดนะครับนะครับหรือแมวกัดนะครับเป็นคาถาหย่อเนี่ยก็เป็นคาถาที่จะป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ามีอะไรบ้างก็คือ อย่าแย่นะครับให้สุนัขโมโหนะครับอย่าเหยียบหัวหางตัวสุนัขนะครับอย่าแยกนะครับสุนัขที่กาลังกัดกันด้วยมือเปล่านะครับอย่าหยิบชามข้าวหรือเคลื่อนย้ายอาหารขณะที่สุนัขกําลังกินอาหารนะครับอย่ายุ่งหรือเข้าใกล้กับสุนัขที่ไม่มีเจ้าของหรือไม่ทราบประวัตินี่ก็คือคาถา5ยอยะอครับก็คืออย่าแย่อย่าเหยียบอย่าแยกอย่าหยิบอย่ายุ่งนะครับเป็นคาถาที่ ควบคุมป้องกันนะครับไม่ให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็ควบคุมไม่ให้สุนักกัดนะครับนี่คือในเรื่องของการป้องกันการถูกกัดมาดูปอที่3ก็คือป้องกันหลังถูกกัดนะครับเมื่อถูกสุนักกัดนะครับหรือแมวขวันเนี่ยครับก็ต้องรีบล้างแผลด้วยน้ําและสบู่นะครับอย่างน้อย10นาทีนะเพื่อที่จะ กำจัดเชื้อออกไปให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็กักสุนัขไว้ดวงการ10วันนะครับถ้าสุนัขตายก็ให้ส่งตรวจหาเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็ไปพบแพทย์เพื่อที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับป้องก,กันหลังถูกถูกกัดก็คืออาจจะท่องง่ายๆก็คือล้างแผลนะครับ ล้างแผลใส่ยากักหมาหาหมอและฉีดวัคซีนให้ครบนะครับคราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเรามาดูเหตุผลของการตราพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้าพศ2535นะครับซึ่งในพบบรบนะครับโรคพิษสุนัขบ้าพศ2535เขาก็ได้ กำหนดนะครับเหตุผลของการตราพระราชบัญญัตินี้นะครับก็เขาได้กล่าวว่าเนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้านะครับเป็นโรคติดต่อที่มีอันตรายต่อทั้งมนุษย์และกสัตว์นะครับเ <c oughs> พื่อที่จะให้เกิดความเหมาะสมในการที่จะควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพและได้ผลดีนะครับกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสังกณ์นะครับซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมและป้องกันโรค ระบาดสัตว์นะครับตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์พศ2,499นะครับแล้วก็เขาก็ได้กล่าวว่าเขามีสตระพหา์เพียงพอในการปฏิบัติหน้าที่อยู่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็สามารถผลิตวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับได้เองในราคาที่ถูกนะครับจึงเป็นหน่วยงานที่มีความพร้อมและเหมาะสมในการควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับก็ สมควรปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้มีบทบัญญัติที่เหมาะสมยิ่งขึ้นและกลําหนดให้กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรนะครับเป็นผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการให้เป็นไปตามกฎหมายจิจังเบียนต้องตาพระราชบัญญัตินี้นี่ก็คือเหตุผลของการตราพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้านะครับพศ2535นะครับ มาดูรายละเอียดของกฎหมายฉบับนี้นะครับมาดูมาตราสีนะครับมาตราสีก็เป็นมาตราที่พูดถึงในเรื่องของคํานิยามศัพท์ที่ปรากฏในพรบฉบับนี้นะครับมาดูคําแรกครับคําแรกก็คือคาว่าสัตว์ควบคุมนะครับสัตว์ควบคุมนะครับในพรบฉบับนี้เขาหมายถึงหมายความว่าสุนัขนะครับหรือสัตว์อื่นที่กําหนดในกฎกระทรวงนะครับซึ่งผมไปค้นคว้าในกฎกระทรวงนะครับ ซึ่งกฎกระทรวงกําหนดสัตว์ควบคุมและระยะเวลาการฉีดวัคซีนพศส2 6 0นเนี่ยครับเขาก็ได้กําหนดให้นอกจากสัตว์ควบคุมจะเป็นสุนัขแล้วนะครับกฎกระทรวงฉบับนี้เขากําหนดให้แมวนะครับเป็นสัตว์ควบคุมตามมาตรา4ด้วยเช่นกันนะครับถ้าโจ์เขาถามว่าสัตว์ควบคุมตามพรบโรคพิษสุนัขบ้านะครับพศส5งพนหเนี่ยหมายถึงสัตว์ประเภทไหนนะครับก็มีอยู่2ช้นนี้ก็คือ สุนัขครับและก็แมวนะครับมาดูคําว่าเจ้าของครับเจ้าของก็หมายความถึงผู้ครอบครองด้วยนะครับถ้าใครเป็นผู้ครอบครองสุนัขหรือแมวนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าของตามพรบรโรคพิษสุนัขบ้าพศ2 5งพนเช่นกันนะครับวัคซีนก็หมายความว่าวัคซีนป้องกัน พิษสุนัขบ้าสําหรับสัตว์นะครับเครื่องหมายประชาตัวสัตว์ก็หมายความว่าเครื่องหมายประชาตัวสัตว์ควบคุมนะครับอาการของโรคพิษสุนัขบ้านะครับหมายความว่าในกรณีของสุนัขนะครับในกรณีของสุนัขตามนิยามของอาการของโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยครับก็คืออาการดุร้ายนะครับวิ่งเพ่นพ่านกัดสิ่งกีดขวางนะครับ หรือเสื่อมซึมนะครับซุกตัวในที่มืดนะครับปากอ้าลิ้นห้อยนะครับและก็นอกจากลิ้นจะห้อยนะครับก็ลิ้นก็จะมีสีแดงคร้ำนะครับมีน้ำลายไหลมีตัวแข็งนะครับหรือขาอ่อนเปี้ยนะเดินโซเซนะครับนี่คืออาการของโรคพิษสุนัขบ้านะครับมาดู ความหมายของคาว่าผู้ประกอบการบําบัดโรคสัตว์นะครับก็หมายความว่าผู้ประกอบการบําบัดโรคสัตว์นะครับตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการบําบัดโรคสัตว์นะครับการบําบัดโรคสัตว์ก็ตามความหมายนะครับตามพระราชบัญญัติควบคุมการบําบัดโรคสัตว์พศ2105นะครับก็หมายถึงการกระทําใดๆนะครับอันกระทําโดยตรงต่อร่างกายสัตว์นะครับเพื่อตรวจหรือรักษาโรคนะครับก็ แล้วก็หมายความรวมตลอดถึงการป้องก,กนันโรคการกําจัดโรคก,การตกแต่งทางสัญญกรรมการตอนหรือการผสมเทียมด้วยนะครับซึ่งตามพระพราชบัญญัติควบคุมการบำบัดโรคสัตว์นะครับพศ2 5 0 5ก็ได้กําหนดให้ผู้ประกอบการบำบัดโรคสัตว์มีอยู่2ชั้นก็คือผู้ประกอบการบำบัดโรคสัตว์ชั้น1และก็ผู้ประกอบการบำบัดโรคสัตว์ชั้นสองนะครับมาดูอีกความหมายหนึ่งครับ ก็คือคำว่าสัตวแพทย์นะครับสัตวแพทย์ก็หมายความว่าสัตวแพทย์ของนะครับของกรมปศุสัตนะครับสัตวแพทย์ของราชการส่วนท้องถิ่นนะครับและก็หมายความรวมถึงนะครับผู้ซึ่งมีวุฒิไม่ต่ำกว่าประกาศนิยบัตรวิชาสัตวแพทย์นะครับซึ่งปฏิบัติงานครับในหน่วยงานอื่นของรัฐครับซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้เป็นสัตวแพทย์ เพื่อปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับก็ผมไปค้นคว้านะครับก็พบว่ามีประกาศของกระทรวงเกษตรและสังก์นะครับเรื่องแต่งตั้งศาสตราแพทย์นะครับตามพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้าพศ2 5 0 3นะครับซึ่งเขาซึ่งเขาได้กล่าวว่านะครับโดยรัฐมตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสังก์นะครับแต่งตั้ง ผู้ซึ่งมีวุฒิไม่ต่ำกว่าปรกาศินียบัตรวิชาสัตวแพทย์นะครับซึ่งปฏิบัติงานนะครับในหน่วยงานดังต่อไปนี้นเป็นสัตวแพทย์เพื่อปฏิบัติการตามพระราช,ชบัญญัตินี้นะครับก็คือกระทรวงกระลาโหมนะครับกระทรวงสาธสุขทบวงมหาลายัยแล้วก็องค์การสวนสัตว์นะครับกระทรวงกลาโหมก็จะอยู่ที่ กรมอานวยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาตินะครับกรมแพทย์ฐานบกกรมการแพทย์และก็กรมแพทย์ฐานบกกองทัพอากาศนะครับถ้าวม่หาอะไรก็จะอยู่ที่มหาวิทยายลายัยเกษตนะรศาสตร์มหาวิทยายลายษษัยของสแกนคณะสาธารณสุขศาสตร์และคณะเวชศาสตร์เขตร้อนนะครับมหาวิทยายลายัยไม่โดนนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็จะปฏิบัติงานอยู่ที่ กองราบาดวิทยานะครับสำนักง,งานปลัดกระทรวงสาสุขกรมควบคุมโรคติดต่อนะครับและก็องค์การสวนสัตว์นะครับก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาก็แต่งตั้งให้ผู้ที่มีวุฒินะครับไม่ต่ำกว่าประกาศินียบัตร,รวิชาการสัตวแพทย์ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่ผมกล่าวข้างต้นไม่เกี้ยนะครับ ก็คือกระทรวงกลาโหมนะครับทบวงมหาวิาลัยกระทรวงสาธารณสุขและก็องค์การสวนสัตว์เนี่ยเป็นสัตวแพทย์นะครับเพื่อปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับเราก็จะเห็นว่าสัตวแพทย์นะครับตามความหมายข,นะของพรบรโรคพิษสุนัขบ,บ้านะครับพศ2 5 3 5ก็หมายถึงนะครับสัตวแพทย์ของกรมปศุสัตว์นะครับ และก็หรือนะครับเป็นสัตวแพทย์ของราชการส่วน้องถิ่นนะครับและก็หมายความมาถึงสัตวแพทย์ที่นะครับรัฐมนตรีแต่งตั้งนะครับเพื่อปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ก็คือเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานนะครับตามหน่วยงานของกระทรวงกราโหมนะครับทหวงมหาวิทยาลัยกระทรวงสาธารณสุขและก็องค์การ ส่วนสัตว์นี่คือความหมายของคำว่าสัตวแพทนะครับมาดูอีกความหมายหนึ่งนะครับก็คือคำว่าพานักงานเจ้าหน้าที่นะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ก็หมายความว่าหมายถึงนะครับสัตวแพทย์นะครับหมายถึงสัตวแพทย์ละนะครับและก็หมายถึงผู้ซึ่งรัฐพุญตีนะครับแต่งตั้งให้ปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ซึ่งซึ่งนะครับกระทรวงเกษตรและสังรกรัดเขาก็ได้ออกประกาศนะครับกระทรวงเกษตรและสังรกรัดนะครับเรื่องแต่งตั้งพนักงานเจ้าที่นะครับตามพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้าพศ2535นนะครับก็จะมีหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักควบคุมป้องก,กันและบำบัดโรคสัตว์นะครับสำนักกฎหมายนะครับสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐาน สินค้าปศุสัตว์นะครับกองสรารวัตรกำกับและกักกันนะครับสาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาตินะครับด่านกักกันสัตว์สำนักง,งานปศุสัตว์เขตนะครับสำนักงานปศุสัตว์เขตพื้นที่กรุงเทพมหาคนครสำนักง,งานปศุสัตว์จังหวัดและรวมไปถึงสำนักง,งานปศุสัตว์อำเภอนะครับซึ่งในแต่ละหน่วยงานนะครับเขาก็ มีงานแต่งตั้งนะครับอย่างเช่นสำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์นะครับประกาศฉบับนี้นะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้แต่งตั้งนะครับตั้งแต่พอสำนักนะครับในศาสตวแพทย์ศาตรแพทย์นักวิชาการศัตตบาวบาบเจ้าพนักงานศาตวบาลและรวมไปถึงนิติกรนะครับของที่ปฏิบัติงานในสำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์เป็นพนักงานเจ้าที่ตามพระ ราชบัญญัติโรคพิษสนักบ้าพศ2 5 3 5นสะครับส่วนสำนักอื่นๆน,นะครับอย่างเช่นสำนักกฎหมายนะครับเขาก็มีการแต่งตั้งพอสำนักกฎหมายและก็นิติกรนะครับที่ปฏิบัติงานในสำนักกฎหมายเนี่ยเป็นพนักงานเจ้าที่นะครับตามพรบฉบับนี้เช่นกันนะครับหรือรวมไปถึงสำนักงานปนศุสัตว์จังหวัดน,นะครับก็จะมีการแต่งตั้งเจ้าที่ตั้งแต่ ปศุสัตว์จังหวัดนะครับในสัตวแพทย์สัตวแพทย์นักวิชาการสัตวบาลเจ้าพนักงานสัตวบาลเนี่ยเป็นพนักงานเจ้าที่ตามพรบโรคพิษสุนัขบ้าพศ .2,535 นะครับก็จะเห็นว่าพนักงานเจ้าที่นะครับตามพรบโรคพิษสุนัขบ้าพศ .2,535 เนี่ยนะครับก็หมายถึงสัตวแพทย์และก็ผู้ที่รัฐมนญเตีย แต่งตั้งให้ปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับก็ตามประกาศฉบับนี้นะครับก็คือประกาศกระทรวงเกษตรแล,ลสะสหกรณ์เรื่องแต่งตั้งพนักง,งานเจ้าที่ตามพรบรโรคพิษนกบาพศสองพั 2000, า้าก,ก็จะมีหน่วยงานตามที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีเจ้าที่นะครับของแต่และหน่วยง,งานนะีถูกแต่งตั้งเป็นพนักง,งานเจ้าที่นะครับมาดูอีกความหมายหนึ่งก็คือเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ ก็หมายความว่าหมายถึงนายกเทศมนตรีนะครับสำหรับในเขตเทศบาลหมายถึงประธานกรรมการสุขาวิบาลนะครับสำหรับในเขตสุขาวิบาลหมายถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสำหรับในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัดหมายถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับในเขตกรุงเทพมหานครหมายถึงประหลัดเมืองพัทยานะครับสำหรับในเขตเมืองพัทยาแลวหมายถึงหัวหน้าผู้บริหารท้องถิ่นนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่กฎหมายกําหนด ให้เป็นราชการส่วนท้องถิ่นสําหรับในเขตราชการส่วนท้องถิ่นนั้นนะครับอธิบดีนะครับก็หมายถึงอธิบดีกรมปรศุสัตว์รัฐมนตรีนะครับก็หมายถึงรัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติน,น,นี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองนะครับนี่คือมาตราสีะครับมาดูมาตราหครับมาตราหเนี่ยเขาได้กล่าวว่าเจ้าของสัตว์ควบคุมนะครับ ต้องจัดการให้สัตว์ควบคุมทุกตัวนะครับได้รับการฉีดว,วัคซีนจากสัตวแพทย์นะครับหรือผู้ได้รับมอบหมายเป็นหนังสือจากสัตวแพทย์นะครับหรือผู้ประกอบการบอบบารคกสัตว์นะครับดังนี้ก็คือในกรณีของสุนัขนะให้เจ้าของสัตว์นะครับจัดการให้สุนัขนะครับได้รับการฉีดว,วัคซีนครั้งแรกนะครับเมื่อสุนัขมีอายุต,ตั้งแต่2เดือนขึ้นไปแต่ไม่เกิน4เดือนนะครับ และได้รับการฉีดวัคซีนครั้งต่อไปนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดในใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับในกรณีของสัตว์ควบคุมอื่นนะครับให้เจ้าของสัตว์นะครับจัดการให้สัตว์ควบคุมดังกล่าวครับได้รับการฉีดวัคซีนตามระยะเวลาที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับซึ่งกฎกระทรวงกำหนดสัตว์ควบคุมและระยะเวลาการฉีดวัคซีนพศ2560นะครับซึ่ง กฎกระทรวงฉบับนี้นะครับเขากําหนดให้แมวเป็นสา์ควบคุมนะครับตามกฎก,กระทรวงด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเขาก็ได้ได้กล่าวในกฎกระทรวงนะครับว่าให้เจ้าของนะครับจัดการให้แมวนะได้รับการฉีดวัคซีนครั้งแรกเมื่อแมวนั้นนะครับมีอายุตั้งแต่2เดือนขึ้นไปแต่ไม่เกิน4เดือนนะครับและได้รับการฉีดวัคซีนครั้งต่อไปตามระยะเวลาที่กำหนด ในใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับมาตราที่5เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเราก็จะเห็นว่านะครับทั้งในส่วนของเจ้าของสุนัขนะครับและก็เจ้าของแมวเนี่ยนะครับต้องมีการจัดการให้สุนัขและแมวนะได้รับการฉีดวัคซีนครั้งแรกนะครับเมื่อสุนัขและแมวมีอายุตั้งแต่2เดือนขึ้นไปแต่ไม่เกิน4เดือนนะครับแล้วก็ใน มาตราที่5นะครับเขาก็ได้กล่าวว่าในกรณีของสัตวแพทย์นะครับหรือผู้ได้รับมอบหมายเป็นหนังสือจากสัตวแพทย์เป็นผู้ฉีดวัคซีนเนี่ยเจ้าของสัตว์นะครับเจ้าของสัตว์ควบคุมนะครับต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับตามมาตราที่กําหนดในกฎกระทรวงนะครับและในกรณีที่เจ้าของสัตว์ควบคุมแจ้งให้สัตวแพทย์หรือผู้ได้รับมอบหมายเป็นหนังสือจากสัตวแพทย์ไปทําการฉีดวัคซีนให้แก่สัตว์ควบคุมนะฮะถาลที่ ของเจ้าของสัตว์ควบคุมนะครับเจ้าของสัตว์ควบคุมต้องเสียค่าใช้จ่ายตามที่อธิบดีประกาศกําหนดนะครับมาดูมาตรา6ครับเมื่อสัตว์ควบคุมได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะครับศัตวแพทย์นะครับหรือผู้ได้รับมอบหมายเป็นหนังสือจากศัตวแพทย์หรือผู้ประกอบการบำบัดโรคสัตว์นะครซึ่งเป็นผู้ฉีดวัคซีนต้องมอบเครื่องหมายประจําตัวสัตว์และใบรับรองการฉีดวัคซีนให้แก่เจ้าของสัตว์ควบคุมนะครับแล้วก็ เจ้าของสัตว er ์ควบคุมครับต้องแสดงเครื่องหมายประจําตัวสัตว์นะครับไว้ที่ตัวสัตว์ควบคุมให้เห็นได้ชัดเจนนะครับมาตรา7ครับในกรณีที่เครื่องหมายประจําตัวสัตว์นะครับหรือใบรับรองการฉีดวัคซีนเนี่ยสูญหายหรือชารุดในสาระสาคัญนะครับก็ให้เจ้าของสัตว์ควบคุมน่มาขอรับเครื่องหมายประจําตัวสัตว์นะครับหรือใบรับรองการฉีดวัคซีนแทนของเดิมนะครับภายใน15วันนะครับนับแต่วันทราบเหตุนั้นนะครับ มาตรา8ครับสัตวแพทย์นะครับต้องเก็บสำเนาใบรับรองการฉีดวัคซีนและหลักฐานการจ่ายเครื่องหมายประจำตัวสัตว์นะครับไว้ตามระเบียบของทางราชการนะครับและก็ผู้ประกอบการมาบัดโรคสัตว์ก็ต้องเก็บนะครับสำเนาใบรับรองการฉีดวัคซีนและหลักฐานการจ่ายเครื่องหมายประจำตัวสัตว์นะครับเช่นกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงมาตราที่8นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าก็จะเริ่มในส่วนของมาตราที่9จนถึงจนจบพรบฉบับนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ